ดูความน่ารักของทองจันทร์ค่ะ เวลาแม่กิ่งถ่ายคลิปแต่มีภาพสั่นไหวไม่ใช่อะไรนะคะ ทองมาด ทองมาดน้องจะคอยเดินชนโทรศัพท์แม่กิ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ วันนี้ขอสนุกสนานกับหมอนข้างนะแม่ คึกคักอยู่คนเดียวค่ะ กลุ่มนี้ จะคาบไปไหนล่ะลูก ฮะ โอ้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  ทองหยดจะคาบไปไหน คาบไป จะเอาไปซ่อนตรงไหนดีนะ ถึงจะได้เล่นคนเดียวใช่ไหมเราอะ หมอนในหมอนเขาจะมีเสียงด้วยค่ะ พอมีเสียงน้องๆก็วิ่งตาม เอาออกได้ไหมลูก มันอยู่ใต้นั้นเอาออกได้ไหม โอ้ ไม่เอาแล้วแม่ ไม่อยากเล่นแล้วแม่ มาเล่นหางแม่ทองมาดีกว่า ใช่ไหม ยังอยากเล่นต่ออยู่ค่ะ อย่ากวน อย่ากวน ทองเต็มอย่ากวนพี่นะ พี่จะเล่นหมอน พี่กำลังสนุกกับการเล่นหมอนอยู่ เนี่ย น้องๆ น้องๆ ทองเติมทองเต็ม ก็อยากเล่นมั่ง แต่สงสัยจะยังเล่นไม่เป็นค่ะ หนีไปเล่นบนเก้าอี้ต่อ ทองจันทร์ขอเล่นมั่งนะแม่นะ ทองจันทร์ขอเล่นมั่ง เนี่ยค่ะความน่ารักของเด็กๆ ให้กิ่งให้ดู ภาพ ที่พวกเขาเล่นกัน บางมุม แต่วันนี้ เป็นอารมณ์ที่อยากเล่นหมอนกัน แม่กิ่งก็ปล่อยให้เล่นกันค่ะ ทองหยดเหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะเหนื่อยยัง เหนื่อยยังลูกอ้าวไปซ่อนทำไมวิ่งไปซ่อนทำไมลูก วิ่งไปแอบแม่ทำไม หืม วิ่งไปแอบแม่ทำไม ฮะ โอ้ยทองมาด แม่กิ่งไปตรงไหนทองมาดก็ตามคอยเอาตัวมาถูโทรศัพท์ปัดโทรศัพท์แม่อยู่นั่นนะคะ สาวน้อยไม่อยากให้ถ่าย คึกคักคึกคัก เด็กๆคึกคักกันได้ยาวๆเลยค่ะวันนี้